สวัสดีค่ะ ช่องยายติ๋มออส ชาแนลนะคะ วันนี้ยายติ๋มก็ทาสีบ้านค่ะ <laughs> ทาห้องน้ำ อีตรงรูตรงนั้นนะคะ อีตรงไอ้อะไรนะ ไอ้พัดลม เราก็นึกว่ามันเสียที่ไหนได้เราปีนขึ้นไปดูคุณลุงถอดปลั๊ก พออ่า พอเวลาอาบน้ำใช่ไหมส่วนมากที่นี่จะใช้น้ำร้อนใช่ไหมฮะ แล้วก็ไอ้พื้นข้างบนนี้ก็แตก เนี่ยเฉพาะทำห้องน้ำเนี่ยเป็นหมื่น หมื่นกว่า เขาบอกทำยาก ยายติ๋มก็ทำเองค่ะค่ะเนาะ เนี่ย ทำเองค่ะทาสีเองนี่ เดี๋ยวตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ทาไอ้สี สีตรงนี้นะคะ เนี่ย แต่ปรากฏว่าพอทาแล้วมันก็ เนี่ย เดี๋ยวยายติ๋มก็ไปซื้อสีมาแล้วเดี๋ยวก็จะทา เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงนี่ข้างบนนะคะ นี่ข้างบนยายติ๋มทำ ที่นี่ก็เป็นเงินเป็นทองหมดอะ อันไหนที่ไม่เคยทำยายไม่เคยทำยายติ๋มก็ต้องทำหมดเนี่ยมาอยู่ออสเตรเลียนี่ อืม นะฮะ นี่ ทำมันหมดอะ ทุกอย่างนะไม่ก็มาจากฝีมือมือคนนะนะฮะ อืม ต้องทา สามชั้นสองชั้นสามชั้นนะ สองครั้งสามครั้ง ไม่งั้นนะมันก็จะเห็นรอยแตกนะฮะ ซื้อสี นะ สีก็ เท่าไหร่เจ็ดสิบห้าอุปกรณ์อีก เมื่อวานนี้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ วันนี้อีกแปดสิบ ก็เป็นสองร้อยกว่าก็ไปประมาณ ห้าพันนะฮะ ห้าพัน ห้าพันกว่าบาทบ้านเรา สองร้อยกว่าเหรียญนะฮะ ถ้าจ้างเขานะมันค่าที่เนี่ยค่าแรงมันแพงอะค่ะแพงกว่าค่าของอีก อืม ยายติ๋มก็ต้อง ทำเอง ทำเองหลายอย่างที่นี่อะฮะมาอยู่ที่นี่ คุณลุงแก ไอ้ไอ้ไอ้สีเนี่ย ห้องน้ำเนี่ยมันต้องสีแบบว่ากันเชื้อรา แกนะชอบซื้อของถูกๆคุณลุง เชื้อราเต็มเลย อืม แล้วก็ ต้องมาขัดนะฮะ มาขัด ยายติ๋มก็ดู YouTube อะค่ะ ดู YouTube ว่าเขาทำยังไง นี่ปวดหลังไปหมดแล้ว ชุด <laughs> ชุด ชุดทาสีของยายติ๋ม นะฮะ เออ มาอยู่เมืองนอกชีวิตอยู่เมืองนอก ทำเอง ที่นู่นค่าค่าแรงที่บ้านเราก็ไม่ไม่ใช่ถูกนะฮะ ไม่ใช่ถูก อืม อย่างไรทำของยายติ๋มไปเจอไอ้ช่าง ที่ฝีมือไม่โอเค เจอช่างที่ ช่างหัดอะว่างั้นเถอะ มาเป็นลูกน้องเขาหน่อยแล้วก็ ออกมาทำเองอะไรเงี้ยค่ะไม่มีประสบการณ์ เหมือนบ้านของยายติ๋มอะเนาะบ้านที่เมืองไทย กลับไป รวมทั้งค่าช่างด้วยค่าของด้วยอะไรเงี้ย มันไม่สมอ่ะมันไม่สมจริงๆเฉพาะชั้นล่างชั้นเดียวนะ หมดเป็นล้านนะคะ อืม สีนะ สียายติ๋มก็ เลือกเอาอย่างดี สีกันเชื้อรา ก็ไม่แพงนะ เจ็ดสิบห้าเหรียญ ก็พันกว่าบาทบ้านเราเนี่ยสองลิตรนะฮะ ทำมันทุกอย่าง บ้านเมืองเนี้ยนะแค่ แค่เรียกเข้ามานะแค่เรียกเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะก็ต้องจ่ายเขาเป็นร้อยร้อยเหรียญนะคะ ยายติ๋มก็ ทำไม่เป็นก็ดู YouTube อ่ะ ถาม YouTube เออ ทำยังไง มันไม่เกินมือคนไปได้นะ อืม นี่ ทาสามชั้น มันจะไม่เห็นรอย ค่าช่างแพงนะ อย่างลุงอะลุง ลุงพลน่ะ แกถึงทำเองอะเนาะ เข้าใจแกเลย บางทีทำช่างทำก็ไม่ถูกใจ ช่างทำบ้านนะฮะ คุณลุงเป็นช่างทำบ้านนะ เป็นช่างทำบ้านแต่ทำบ้านของตัวเองนี่โอ้โหซื้อแต่ของอุปกรณ์ถูกๆ เป็น manager ด้วยนะ อืม เป็นหัวหน้าเขาด้วยเป็นฝีมือดี แต่บ้านตัวเองนี่โอ้โห แกชอบ ทำเองอ่ะ ซื้อของถูกๆ ห้องน้ำมันต้องซื้อไอ้สี กันเชื้อรานะฮะ ไม่งั้นนะวันข้างหน้ามันก็ บางทีเพราะว่าน้ำที่นี่อาบน้ำร้อนน่ะ ทุกครั้งต้องอาบน้ำร้อนหมดอ่ะ อืม อาบน้ำร้อน อาบน้ำร้อนแล้วก็ ควันมันก็ขึ้น ฝ้ามันก็เลยแบบ เป็นเป็นแตกๆนะฮะ นี่ ดูดิดูดูไอ้ไฟแกทำดิ คุณลุง โอ้ยเนาะ เดี๋ยวยายติ๋มก็จะเปลี่ยนใหม่ไฟ อ่า ก็ สีตรงนี้ก็ไปซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ยายติ๋มทำเองนะ พอใช้ได้นะคะ มันเราไม่ใช่ช่าง ก็ พอดูได้อยู่นะ นี่ทำเองเพราะว่าปล่องตรงนี้ อ่าข้างข้างบนน่ะ เวลาอาบน้ำแล้วนะ ควันมันต้องออกตก ขึ้นไปตรงนี้แต่คุณลุงไปถอดปลั๊กออก แล้วมันก็ทำให้เพดานเนี่ย น้ำร้อนขึ้นไปมันก็เลยแตกนะ นี่ ยายติ๋มเลือกสีมาผิดอะค่ะ เป็นสีเขียวไปหน่อยก็เลยเออเข้ากับกระดอกนี่ ดอก สีเขียวพอดี นี่ ทำเองนี่ ห้องน้ำยายติ๋มก็เป็นห้องน้ำเล็กๆอะค่ะ เป็นห้องน้ำนะไม่ได้ ประตูก็ทาใหม่ อาจจะไม่ perfect นะไม่ perfect เหมือนกับ ช่างเขาแต่ก็คิดว่าดีกว่าช่างที่ทาสีที่บ้านยายติ๋มที่ ดอนเมืองอะนะ เออ นั่นเห็นแล้ว เห็นฝีมือแล้วจะเป็นลม อ่า ก็ใช้ได้อยู่นะ อืม ก็ทำใหม่หมดทาสีนะฮะ แล้วก็ตรงหน้าต่างนี่เดติ๋มก็ทำใหม่ ทาใหม่นะคะนี่ จริงแล้วมันออกสีเขียวสีสี สีอ่า นี่ ก็ใช้ได้อยู่ ช่างจำเป็นนะฮะ <laughs> เออ ทำไมอะยายเนี่ยเพราะว่ายายติ๋มก็เพิ่งนี่พื้นพื้นเก่าของคุณลุงนะฮะ แต่ว่าพอช่วงในครัวนะ มันจะมันจะแย่กว่านี้เยอะมากๆยายติ๋มก็เลยเปลี่ยนนะฮะนี่ยายติ๋มเปลี่ยนอีก เปลี่ยนทำเองนะคะเนี่ย แค่อุปกรณ์ในห้องในครัวนะคะ ห้องครัว กับห้องไอ เนี่ย ห้องรับแขกเนี่ยนะ สองห้องเนี่ย ไอ้ซื้ออุปกรณ์ยายติ๋มซื้อพันกว่าพันกว่าเหรียญนะฮะ แต่ว่าช่างถามช่างเขาแล้วช่างเขาจะเอาสองพันห้าค่าแรงนะคะ เออยายติ๋มก็ทำเอง แต่ว่าไอ้ไอ้ที่ทาสี นี่นี่นี่ตรงนี้ยายติ๋มก็ทำเองนี่ อันนี้นะพอใช้ได้อยู่นะ เออ จะทำเอง ประหยัดเงินนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ลูก ที่เข้ามาดู ให้ยายติ๋มนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ